ไปดูกันหน่อยนะฮะจากกระแส fever นะครับของซีรีส์จากเกาหลีใต้เรื่อง King the Land นะครับผมซึ่งเข้ามาถ่ายทำในประเทศไทยนะครับทำให้สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยของเรานะครับที่ปรากฏในซีรีส์นั้นนะครับผมกำลังเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวทั่วโลกอยู่ณตอนนี้นะครับผมที่หลายๆ คนทั่วโลกนะครับกำลังรับชมซีรีส์เรื่องนี้อยู่ปลุกกระแส เกี่ยวกับการท่องเที่ยวของไทยให้ fever ขึ้นนะครับรวมถึงการทำให้คนไทยเนี่ยรู้สึกภาคภูมิใจในประเทศของตัวเองด้วยนะครับเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสไวรัลในเมืองไทยอย่างรวดเร็วนะครับสำหรับซีรีส์จากประเทศเกาหลีเรื่อง King the Land นะครับผมที่นำแสดงโดยอีจุนโฮนะครับสมาชิกของวง 2PM นะฮะและนางเอกสาวนะครับผมก็เป็นวัยรุ่นเนาะยุนอานะครับผมของสมาชิกวง Girl Group นะครับ Generation นะฮะจากวง Generation นะฮะสองคู่พระนางนะครับขวัญใจแฟนคลับชาวไทยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยได้หลุด teaser ในซีรีส์ ที่บอกว่า มีฉากที่ถ่ายทำในประเทศไทยด้วยนะครับพี่เจี๊ยบ
ค่ะต้องบอกว่าในส่วนของซีรีส์เรื่อง King the Land นะคะเขาออกอากาศไปหลายตอนแล้วแหละแต่ที่เป็นกระแสที่เป็นความนิยมก็คือ
อืม
EP 10 นะคะเพราะว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวของไทยเยอะแยะมากมายเราต้องขอบคุณเขาด้วยนะคะที่ทำให้
ครับ
ทั่วโลกได้รู้จักประเทศไทยของเรานะคะ